กระสือ
กลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
ยิ้มแย้ม
ช่างเจรจา งามสง่าน่าชิดเชยชม ตกกลางคืนมีหัวกับไส้ ทิ้งร่างไปเที่ยวกินผู้คน สรรหาแต่สิ่งโสมมเน่าเหม็นเป็นอาหาร
ได้อะไรจากเพลงนี้
ได้รู้คอนเซปต์
คอนเซปต์
ของกระสือ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ What the Fact รายการที่เราจะหยิบเอาข้อเท็จจริงเนี่ยครับมาคุยกัน แล้วคุณอาจจะร้อง What the fuck
เออ
กับพวกเราสองคนนะครับผมเข้มครับและ
อาจารย์ดร.ตฤณ โพธิ์รักษาครับ นักอาชญาวิทยาครับ
แต่วันนี้เราจะทิ้งนักอาชญาวิทยาไปก่อน ตอนก่อนหน้านี้เนาะเราคุยเกี่ยวกับเรื่องความกลัวแล้วก็มีคุยกันเรื่องกลัวผีเข้าไป
อืม
วันนี้เราเลยจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับผี
อืม อืม
ในแง่มุมของเชิงวิทยาศาสตร์นะครับว่า
และการแพทย์ด้วยครับ
พึ่งทางการแพทย์ด้วย
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าผีในมุมวิทยาศาสตร์และการแพทย์เนี่ยมีผีอะไรบ้าง เริ่มเรื่องแรกผีที่แบบได้ยินบ่อยๆนะครับเกี่ยวกับตอนเรานอนด้วยผีอำ
ผีอำลักษณะเป็นยังไงก่อน
ผีอำคือเรานอนนิ่งอยู่บนเตียงขยับไม่ได้รับรู้แต่ขยับไม่ได้
ก็คือรู้สึกตัวทุกอย่างแต่ขยับไม่ได้ถูกไหม
ใช่ใช่
ถ้าเป็นในทางการแพทย์นะครับ เราเรียกว่า sleep paralysis หรืออัมพาตชั่วคราวตอนกึ่งหลับกึ่งตื่น ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถอธิบายได้ด้วยการแพทย์แล้ว เพราะมันมีงานวิจัยหลายอย่างที่ confirm แล้วว่าอาการผีอำนั้นเกิดจากอะไร ส่วนใหญ่จะเกิดจากภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น ร่างกายกล้ามเนื้ออาจจะเป็นอัมพาตชั่วคราวทำให้ขยับไม่ได้ เนี่ยแหละตอบคำถามว่าผีอำจริงไหมสรุปก็คือไม่จริง คืออาการ sleep paralysis
ก็คือในสมัยก่อนเนาะเราอาจจะอธิบายเรื่อง sleep paralysis ไม่ได้เราก็เลยหยิบมาว่าเฮ้ยคุณโดนผีอำ
ผีนั่งทับ
ผีนั่งเท้าขยับไม่ได้ผีนั่งอยู่ตรงอก
หายใจไม่ออกขยับไม่ได้
แต่มอง ก็ไม่เห็นใครนะไม่เห็นผี
ลืมตาขึ้นมาก็อาจจะเห็นเงาเพื่อมันจะได้สอดคล้องกับเรื่องที่เราเจอไง
มีอะไรอยู่ในท้องที่แบบว่าเสกควายธนูเสก
อ๋อ
ตะปูเข้าท้อง
รู้สึกว่าโดนของใช่ไหมโดนของ
โดนของมีผมมีตะปูอยู่ในท้อง
หรือคนเขาเชื่อว่าโดนคุณไสยในท้องใช่ไหมเสกถ้าหนังวัวหนังควาย
ใช่ ใช่
เศษผมเศษเล็บเจอในท้องเมื่อผ่าออกมา
มี ใช่
จริงๆคือการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติ เซลล์ในมนุษย์เราสมมติว่ามันกำลังจะแตกตัวออกเป็นแบบเล็บกลายเป็นคนอีกคนนึงอะแต่มันเป็นหลงเหลือแค่แบบเศษเซลล์ที่มันผิดปกติ มันก็จะมีทั้งเล็บเส้นผมกระดูกอะไรเงี้ยอยู่ในท้อง ซึ่งมันคือการเขาเรียกว่าการแบ่งเซลล์หรือตั้งแต่ตอนปฏิสนธิหรือเป็นตัวอ่อนผิดปกติ
ก็คือเล็บเราแทนที่จะมาขึ้นตรงนี้กลับไปขึ้นผิดจุด
แบ่งเซลล์ มันคือโรคการแบ่งเซลล์ผิดปกตินั่นเอง
อ๋อโอเค
เป็นเฉพาะบุคคลนะครับ
เพราะเราก็ไม่เคยเห็นจุดอื่นเนาะมีแต่เสกเข้าท้องเห็นปะไม่มีเสกเข้าแขน <laughs> มีเสกเข้าขา
เขาอธิบายมาแล้วนี่ไงว่าพบเส้นผมเล็บหรือฟันในช่องท้องเกิดจากการแบ่งเซลล์ตั้งแต่ปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนผิดปกติ
ผีสั่งให้ทำ
ผีสั่งให้ทำหรือว่าได้ยินเสียงเทพเจ้าหรือใครก็แล้วแต่ที่มีอิทธิฤทธิ์มากมายมาสั่งให้เราไปฆ่าคนนู้นคนนี้อันนี้เจอบ่อยในคดีที่ผู้ก่อเหตุมีอาการทางจิตเวชนะครับอาการที่มีคนสั่งให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยเราเรียกว่าอาการหลงผิดหรือ delusion นะครับ เป็นอาการทางจิตเวชร้ายแรงเลยนะที่เชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นภาวะความจริงอย่างเช่นไปฆ่าคนเพราะผีบอกว่าถ้าฆ่าคนนี้จะทำให้ได้ไปขึ้นสวรรค์ก็ไล่ฆ่าไล่แทงเลย
ไม่คล้ายๆเคสที่แบบฆ่ายกครัวป่ะพระอินทร์อะไรอย่างงี้ป่ะนะใช่ไหม
ใช่ฆ่าลูกบูชาพระอินทร์
อืม
อันนี้ก็มีก็คืออาการป่วยทางจิตเวชนั่นเองที่อ้างว่าผีสั่งให้ทำเทพเจ้าเลือกเขาแล้วว่าให้เป็นคนทำนั่นก็คืออาการหลงผิด
อืม อย่างนี้ผีสั่งให้ทำกับทรงเจ้าคล้ายๆกันไหม
delusion อาการผีเข้าเนี่ยมันมี2แบบตามที่คนเขาเชื่อกันนะก็คือผีเข้าแบบเต็มใจสมัครใจให้ผีเข้าได้แก่พวกร่างทรง
อืม อืม
การเป็นตัวกลางผ่านวิญญาณเพื่อพูดแทนผู้ที่ตายไปแล้ว
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งการโดนผีเข้าโดยไม่สมัครใจเช่นปอบผีตายโหงมาเข้าเราแล้วก็อยู่ดีเราก็พูดจาเป็นคนอื่นอาการเหมือนกันเป็นพร้อมกันหลายคน
อืม
อย่างที่บอกเวลาเราไปสำนักทรงของขึ้นเนาะเวลาแบบอะไรนะลิงสักลิงสักเสือใช่ไหมแล้วก็ของขึ้นหรือว่าบางทีข้าเป็นเทพเจ้าชื่อนู้นชื่อนี้แล้วก็มาฟาดฟันกันอ่ะอันนี้เราเรียกว่า
อืม
mass hysteria
อืม
หรืออุปทานหมู่
อุปทานหมู่
คนที่มีความเชื่อหรือว่าอยู่ในสังคมเดียวกันมันจะมีความเชื่อข้อมูลคล้ายๆกันเวลากำเริบมันก็เลยจะกำเริบคล้ายกัน
อืม
ลองเอาคนคนละซีกโลกมารวมกันสิไม่มีทางเกิดอุปทานหมู่แบบเดียวกันแน่นอนเนื่องจากเขาไม่ได้รับข้อมูล
ความเชื่อไม่เหมือนกันอืม
เหมือนกับใช่ความเชื่อไม่เหมือนกัน
อย่างนี้ก็แบบเห็นนะทรงเจ้าแบบทรงเจ้าโดเรมอนนะ
เหรอ
อืมมีทรงเจ้าโดเรมอน
ประเทศไทยอะนะ
ประเทศไทยนั่นแหละ
ก็คือโดเรมอนมาเข้าเหรอ
มันไม่มี เออมันไม่มีประเทศอื่นหรอกที่ทรงเจ้าอ่ะ
แล้วพอเข้าเขาแล้วเขาทำอะไรได้
ก็มีอิทธิฤทธิ์ไม่รู้อ่ะ
บินได้ด้วยคอปเตอร์ไม้ไผ่เหรอ
ดึงควักกระเป๋าสี่มิติอะไรของเขาออกมา
ไฟฉายย่อส่วน
ไอ้
แปลกดีเนาะ
อันนี้แปลก
ประเทศเรามีอะไรแบบนี้เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมหลายๆคนชอบบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอยู่ในห้องนอน ได้กลิ่นธูปได้ยินเสียงโหยหวนอย่างเงี้ย
ได้กลิ่นธูปได้กลิ่นเน่ากลิ่นเหมือนศพ
อืม
สิ่งเนี้ยคือมันเกี่ยวกับระบบประสาทสัมผัสเราซึ่งมี5อย่างเนาะได้ยินได้เห็นได้กลิ่นได้ฟังได้สัมผัส
อืม
บางคนก็รู้สึกว่ามีอะไรมาจับมีอะไรมาดึงขา
ขนลุกซู่
ซึ่งเราเรียกว่า hallucination ครับหรืออาการประสาทหลอน
อืม
ประสาทเราก็คือผิดเพี้ยนไปหมด
มันทำให้เราได้
รู้สึกร้อนรู้สึกหนาว
มันทำให้เราได้กลิ่น
ประสาทสัมผัสทั้ง5อย่างที่บอกผิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปหมดเลยได้กลิ่นไหม้ได้กลิ่นธูป
อ๋อ ทั้งที่ไม่มี
ไม่มี
เรามองเข้าไปในที่มืดหรือแบบเรามองเข้าไปที่แบบต้นไม้ที่ป่าเงี้ยแล้วเห็นต้นไม้เป็นผี
อืม อ่า
แต่ผีตะเคียนนางตะเคียน
ไปแต่งเติมจากสิ่งที่เห็นเนาะ
อ่า ใช่
เราเรียกว่า illusion หรือภาพลวงตา
อืม
ก็เกิดจากอาการหลอนนั่นแหละ ผู้ป่วยจิตเภทผู้ป่วยจิตเวชคนที่นอนน้อยดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้สารเสพติดก็จะเห็นบ่อยมากอันนี้เห็นคนเดินผ่านแวบไปแวบมาบางทีเดินผ่านกระจกตกใจตัวเอง
อืม ตกใจตัวเองเหรอ
เราเรียกว่า illusion ครับหรืออาการเห็นผิดก็อยู่ในสภาวะหลงผิดเห็นภาพหลอนนะเนี่ยเราอธิบายแบบวิทยาศาสตร์แล้วนะเราจะได้รู้ว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องลี้ลับจริงๆมันมีคำอธิบาย
อืม หรือจริงๆแล้วคิดไปเองขนลุกซู่
ขนลุกซู่
แบบขนลุกแบบเฮ้ย
ส่วนใหญ่เวลาขนลุกเนี่ยคือปวด
อยากเข้าห้องน้ำไม่ไหวแล้วไม่ไหวเลย
แต่ถ้าขนลุกอยู่ตลอดเวลาจนแบบทั้งวันเนี่ยรู้สึกอากาศเย็นๆหรือว่าเวลาที่มีขนลุกรู้สึกว่าเหมือนมีวิญญาณผ่านอะไรเงี้ย
อ๋ออารมณ์เหมือนแบบเฮ้ยมีใครพยายามมาสื่อสารกับเรา
คำ ว่าเอ๊ะเนี่ยขนลุกอีกแล้วเนี่ยขนลุกอีกแล้วมันจะเป็นอาการหนึ่งในโรคลมชักนะครับหรือขนลุกจากสมองอักเสบเนื่องจากภูมิคุ้มกันผิดปกติ
โหไปทางนั้นเลย
ขนลุกไม่มีสิ่งกระตุ้นอาจจะเป็นลางบอกเหตุว่าเราป่วย
ถ้างั้นพบแพทย์ดีกว่าเออถ้าอยู่ดีๆแบบขนลุกอย่าคิดว่าเอออ่าใช่
ถูกต้อง แบบไม่ได้ปวด แบบไม่ได้ปวด
เข้าห้องน้ำนะเอออย่าก็พบแพทย์เถอะเพราะว่ามันผิดปกติแล้วมัน
เซนส์เราแบบดักจับผิดปกติอ่ะ
มันไม่ใช่มีอะไรมาจับมือเราไม่ใช่อันนี้ไม่มี
ใช่จริงๆเทปเนี่ยนะอยากให้เป็นความรู้ สำหรับผู้ชมนะครับว่าบางทีความเชื่อหรือว่าสิ่งที่มันก้ำกึ่งกับความผิดปกติอ่ะจริงๆเวลาเรามีความเชื่อหรือลักษณะไม่ปกติผิดแผกไปจากคนทั่วไปเนี่ยแนะนำให้ไปตรวจร่างกายก่อน
จริงๆมันอาจจะแบบมีแค่เส้นบางๆเนาะ
ไปตรวจร่างกายเพราะอะไรเราจะได้แยกคัดแยกโรคที่เกี่ยวกับความผิดปกติทางร่างกาย ออกจากปัจจัยทางจิตก่อน
อืม
สมมุติบางคนมีเนื้องอกในสมอง
อืม
ทำให้อยู่ดีๆเขาก็นิสัยเปลี่ยนไปเลยในข้ามวันอยู่ดีก็พูดคำหยาบอยู่ดีๆก็
เพราะแบบ
เป็นคนโมโหฉุนเฉียว
คืออยู่ดีบุคลิกเปลี่ยนไม่ได้มีผีเข้านะแต่คือแบบว่าเนื้องอกไปกดทับเส้นประสาทที่เป็นส่วนสั่งการ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ถ้าเราคิดมัวแต่จะมุ่งไปในเรื่องเหนือธรรมชาติอะ
อืม
รักษาไม่ทัน
อ๋อ
เสียชีวิตทีนี้พอเราไปตรวจร่างกายแล้วเรารู้ว่ามีสิ่งผิดปกติในร่างกายอะเราจะได้ทราบว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้เราเปลี่ยนไปแปลกไปป่วยแต่ถ้าตรวจร่างกายแล้วไม่เกิดอะไรผิดปกติขึ้นเลยคราวนี้แหละเป็นเรื่องของปัจจัยทางจิต
อืม จิต
คุณก็ไปตรวจสภาพจิตเพราะการเจ็บป่วยทางจิตใจไม่มีแผล
อืม อืมฮึ
เราจะได้รู้ว่านอกเหนือจากอาการผีอำผีสั่งให้ทำผีเข้าได้ยินเสียงได้กลิ่นธูปได้อะไรเนี่ยว่ามันปกติไหมหรือระบบประสาทเรา
ผิดปกติ
ผิดปกติ
แต่ก็จริงๆก็พอเข้าใจได้นะถ้าเราเอาเรื่องในอดีตมาพูดว่าสมัยก่อนเนี่ยวิวัฒนาการทางการแพทย์หรือว่าการตรวจวินิจฉัยโรคอ่ะมันยังไม่ดีเท่าปัจจุบันเนี้ยเขาก็เลยเอาสิ่งที่มันอธิบายไม่ได้เนี่ยเอาเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาเป็นตัวอธิบายว่า
มันง่ายดีไง
อ่ะมันง่ายมันไม่ต้องมีข้อสรุป
ใช่
อันนี้มาจากอะไรก็ไม่รู้เรื่องเหนือธรรมชาติ
คือจุดที่ทำให้คนสมัยก่อนเขาชอบใช้เรื่องแบบนี้เพราะว่าการรักษาทางด้านจิตใจอ่ะ
อืม
มันส่งพลังให้คนป่วยได้หายจากโรคได้เร็วขึ้นอย่างเช่นสมมติว่าแบบเป็นโรควิตกกังวลใช่ปะก็เลยบอกว่าถ้ากินข้าวสารเสกเนี่ยนะถ้าเอาไปหุงกิน3วันอาการจะดีขึ้นจะไม่เห็นผีอีกต่อไป
อ๋อ อืม อืม อืม
พอเขาเชื่อแบบนั้นกำลังใจเขาก็จะดีพอสภาวะจิตใจเบิกบานความเครียดลดลงมันก็จะไม่เห็นภาพหลอนไง
อ๋อ จริงๆมันก็
อืม
อาจจะเป็นหนึ่งวิธีทางรักษาที่แพทย์ปัจจุบันพยายามทำให้เราเขาเรียกว่านะเชื่อมั่นสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองอะไรประมาณนั้นเพียงแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งเพื่อทำให้เราเชื่อในอีกแบบหนึ่ง
อ่า อืม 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 จะได้หายจะได้สบายใจอืม
จะได้หายอ่ะกินอันนี้เข้าไป5วันหายแน่นอนแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเออ5วันกูจะหายแล้วก็หายจริง
เออ อืมอันเนี้ยเป็นหลักการทำงานเดียวกับยาหลอกหรือเราเรียกว่า placebo นะครับซึ่งเป็นยาที่ไม่ได้มีผลอะไรกับร่างกายเราเลยเป็นเหมือนแป้งอัดเม็ด
อืม
แต่ให้คนไข้กินไปเพราะให้คนไข้กล้าที่จะขยับตัวอย่างเช่นคนไข้ที่เคยรถล้มมาไม่กล้าเดินแล้วเชื่อว่าตัวเองเดินไม่ได้อีกแล้ว
อืม อ่ะฮะ
หมอก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะขาไม่ได้เป็นอะไรแล้วแค่คนไข้กลัวที่จะเดินหมอก็เลยบอกว่ากินยานี้7เม็ดนะพอวันที่5จะเริ่มขยับได้
อืม ก็เลยมียา อืม
วันที่6เริ่มเดินได้ช้าๆวันที่7เริ่มเดินได้ปกติคนไข้ถ้าเชื่อมั่นในหมอวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขาก็จะกินพลาซิโบเข้าไปโดยเชื่อว่าตัวเองจะเดินได้
อืม
ก็จะทำให้คนไข้คนนั้นกลับมาเดินได้ปกติ
ก็คือเราป่วยทางจิต
ป่วยทางใจนั่นเอง
ป่วยทางใจอะโทษทีอะป่วยทางใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเออน่าสนใจนะในการที่เขาหยิบเรื่องราวเหนือธรรมชาติมาใช้ในการชักจูงเพื่อให้เราเชื่อแล้วก็รักษาเราอืม
อืม อืม ทีนี้เราก็อยากตกเป็นเหยื่อความที่ไม่รู้ละกัน
อือฮึ
เราก็อยากจะให้คำอธิบายเหล่านี้ครับไปตอบคำถามหลายๆคนที่ว่าความเชื่อหรือความไม่สบายใจที่คนในบ้านสมาชิกในบ้านหรือเพื่อนเราอาจจะเป็นเช่นเพื่อนตาขวางกรีดร้องอย่างเนี้ยไออาการผีเข้าเนี่ยมันคือโรคที่เรียกว่าสมองอักเสบจากแอนติบอดีที่ชื่อว่า
ผีเข้า
NMDA นะครับ
อืม
ลองไปดูมันจะมีลักษณะอาการตาเหลือกกรีดร้องเนี่ยบุคลิกภาพเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคนจริงๆก็คือโรคชนิดหนึ่งดังนั้นเราไปตรวจก่อนว่าเราเป็นหรือเปล่า
อืม อารมณ์ที่แบบว่าเอ้ยเรามีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับสมองหรือเปล่าใช่ไหมแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นอีกคนคนหนึ่งไปเลย
อ่า ใช่ เออผีเข้าหรือเปล่านะอาการนิสัยไม่เหมือนเดิมพอเรารู้อย่างนี้แล้วก็ทำให้เราสามารถไปหาต้นเหตุของมันแล้วก็รักษาได้เราจะได้ไม่ต้องกังวลอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติแล้วเราไปถอดใจก่อนว่ามันจะรักษาไม่หายแล้วกัน
อืม อาจารย์กลัวผีอะไรตอนเด็ก
อืมตอนเด็กๆแค่มืดก็กลัวละ
ๆแค่มืดก็กลัวไม่สน
จินตนาการว่าแบบจะมีตัวอะไรที่เป็นสัตว์ประหลาดที่จะมาแบบดึงขาดึงผ้าห่มทุกวันนี้ก็ยังเป็นนะเวลาห่มผ้าแล้วทิ้งขาไว้อะก็จะรู้สึกกลัว
อืม ขามันเย็นๆอ่ะวิว
เออก็คือต้องเอาผ้าห่มไปครอบขาแต่พอครอบเสร็จร้อนระอุร้อนก็ต้องเอาออก
ๆเปิดขา
ความกลัวมันจะมามาหายหาย
อืมตอนเด็กๆที่เรากลัวเนี่ยเรากลัวผีแต่เราไม่รู้ว่ากลัวผีตัวไหนที่เรารู้มาเนี่ยมันมีผีกี่ตัว
อืม อืม เอาผียอดฮิตของคนไทยแล้วกันเนาะขอตัวแรกก่อนเลยกระสือผีกระสือเนี่ยตอนเด็กๆเขาเล่ากันว่ากันว่ากระสือเนี่ยมีหัวกับ
ไส้
หัวกับไส้ลอยมานี่เคยถามคุณยายคุณยายกระสือมีจริงไหมเออมีจริงเขาไปลบหลู่ไม่ได้นะแล้วยายเคยเห็นเนาะบอ
หัวก็
<laughs> ไม่เคยเห็นนะครับแล้วเขาบอกว่าเขาพูดกันเล่าต่อกันมาว่ากระสือเนี่ยลักษณะกระสือที่คนไทยอย่างเราๆเนี่ยรับรู้มันจะมียังไงบ้างนะมี
อืม อืม ลอยได้
ลอยได้มีหัวกับไส้
อ่า
เป็นผู้หญิง
แล้วก็มีไฟแดงๆกระพริบป่ะ
กระพริบตรงหัวใจ
หัวใจอ่ะ
แค่นี้ใช่ไหมอันนี้คือข้อที่เล่าต่อกันมาทีนี้วันนี้พวกเราก็เลยจะมาตั้งคำถามแบบวิทยาศาสตร์ว่าผีกับความเป็นไปได้เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงไหม
อ่ะ อืม
เผื่อบางคนน่ะพอรู้สิ่งแบบนี้แล้วจะได้เลิกกลัวก่อนอื่นเลยคำถามครับกระสือเป็น
อืม
LGBT ได้ไหม
ได้มั้ง
ผมทำผมทรงอะไร
ผมยาว
ที่เรารับรู้อ่ะ
ถักเปีย
กระสือที่เรารับรู้มาคือเป็นผู้หญิงผมยาว
เป็นผู้หญิงผมยาวใช่ผมยาว
แล้วถ้าเป็นผู้ชายผมยาว
ไม่นับ
LGBT อยากเป็นกระสือแต่ร่างเป็นผู้ชายร่างตอนเป็นคนผู้ชายเป็นกระสือได้ไหม
ถ้าตามหลักแล้วไม่ได้
หลักอะไร
<laughs> หลักที่เราได้ยินกันมา
ว่ากระสือต้องเป็นผู้หญิง
ใช่กระสือต้องเป็นผู้หญิงเพราะถ้าเป็นผู้ชายอ่ะจะเป็นกระหัง
แต่ว่า ก ระหังหลายคนตอนเด็กๆชอบคิดว่ากระสือกับกระหังเป็นแฟนกัน
อ่า
นี่ชอบถามนักศึกษาที่มหาลัยว่ากระสือมีแฟนชื่อมันก็จะตอบว่ากระหังแต่จริงแล้วในตำนานกระสือกับกระหังเป็นศัตรูกัน
ในตำนาน เป็นศัตรูกันอีกอ้าว
ฆ่ากันแต่ประเด็นคือกระสือเนี่ยเป็นได้เฉพาะเพศหญิง
อืม
แต่ในปัจจุบันนี้การยอมรับความหลากหลายทางเพศ
อืม
ผีไม่พัฒนาด้านสังคมไปกับเราเหรออย่างเช่นสมมติว่าแปลงเพศแล้วเป็นหญิงข้ามเพศเป็นกระสือได้ไหม
อืม อืม เออน่าสนใจ
เราต้องถามใคร <laughs> อันนี้ตั้งเป็นคำถามไว้ก่อน
อ่าตั้งเป็นคำถามอ่ะ
อ่ะต่อมาความสงสัยนะครับเวลาเรานักศึกษาเรากลัวผีเนี่ยหรือเด็กๆอ่ะเราก็จะอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ให้ฟังว่าอ่ะโอเคคำถามแรกกระสือเป็น LGBT ได้ไหมคำถามที่2กระสือตัดผมทรงอื่นได้ไหม
อืม ผมสั้นอ่ะผมบ๊อบ
skinhead
ก็ได้
มันลอยมามันจะไม่ใช่แบบเงาผมยาวแล้วไง
อ๋อมันก็จะสะท้อนสองจุดป่ะมันก็สะท้อนสองจุด
มันจะเป็นกลมๆแบบ
มี
วิงวิงวิงอ่ะอันนี้ก็อีกคำถามหนึ่งคำถามต่อมาครับไฟที่กระพริบจากหัวใจ
อืม
อวัยวะไหนของมนุษย์ที่ทำให้มีแสงได้
หิ่งห้อยไหมเรา
แล้วเราเป็นหิ่งห้อยเหรอ
ไม่ใช่ไง
แล้วกระสือคือมีโซลาร์เซลล์หรืออะไร
เราสะสมพลังงานมาจากการกิน อ่ะ
<laughs> กิน ของเสีย
อ่ากินของเสีย
ทำให้มีพลังงานในการฉายแสง
ใช่มีแก๊สเนี่ยมีแก๊ส
นักศึกษาแพทย์ที่มหิดล
อืม
บอกว่าอาจารย์ครับผมรู้แล้วทำไมกระสือลอยได้
เพราะอะไร
ก๊าซมีเทนในกระเพาะ
อืม
มันอัดทำให้กระสือลอยได้นี่ก็เลยแบบสุดยอดเอาจริงนะครับกระสือเนี่ยเป็นเรื่องเล่ามาเป็นร้อยปีไหมถึงไหม
แต่นานเอาเป็นว่านาน
อ่ะนานมาก
อืม
ถ้ากระสือมีจริงและพิสูจน์ได้ประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศแรกที่สร้างเครื่องบินได้
อือหือ อืม
ไม่ใช่พี่น้องตระกูลไร
อ่า
เพราะว่ากระสือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลอยได้
อืม
มาก่อนเครื่องบินอ่ะแล้วอย่างนั้นเขาเรียกว่านวัตกรรมดิเทคโนโลยี
อ่านวัตกรรม จับมาแล้วก็ใส่เป็นไอพ่นสองฝั่งแล้วก็พาบิน
แล้วกระสือเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์ใช่ไหมมีแสงสว่างในตัวเองแล้วก็เหาะได้
อืม ห่อได้บินได้
ทำทุกอย่างถอดหัวได้
อืม
ตอนกำลังถอดหัวเนี่ยสิ่งที่ไปกับหัวนอกจากไส้แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
ปอดปอดไปด้วยไหม
น่ะคำถามคือกระสือเอาไส้ไปทำอะไร
เอาไว้เป็นหางเสือในการควบคุมการ
เออ
ลอยซ้ายลอยขวา
เอากระเพาะไปไหม
ต้องเอาไปเพราะต้องไปกิน
อีกรอบหนึ่ง
อ่ะกิน
การที่ถอดไส้ออกมาเนี่ยไส้อวัยวะทั้งหมดเนี่ยผ่านทางคอเหรอ
อืมคอเล็กๆใช่ตรงเนี้ยแหละตัดออกมาเลย
แล้วพอย้อนกลับมาพอกลับมาที่ร่างไม่เหลือรอยอะไรเลย
ใช่
งั้นกระสือเป็นผู้นำทางด้านการแพทย์ด้วย ในการทำให้ไม่มีรอยผ่าและรอยแผลเป็น
อืม โอ้โห ล้ำไปอีก
ไง พอเริ่มคิดอย่างนี้แล้วเราต้องพึงระลึกได้แล้วนะว่าถ้าเราเจอแสงไฟวูบวาบตอนกลางคืนถ่ายวิดีโอมาเลยครับส่งวิดีโอมาที่ช่องของเราเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้ว่านั่นคืออะไร
อืม
เพราะว่าจนปัจจุบันนี้ยังไม่มีวิดีโอที่ชัดเจนเลยถ่ายภาพกระสือจริง
อือหือ นอกจากแบบว่าคลิปตัดต่อหรือคลิปปรุงแต่งออกมา
ๆ หรือคนเอาวิกผมไปใส่โดรนอ่ะ
อ๋อ
แล้วให้โดรนมันบินว่างเนี่ยก็มีผมไง
บิน ผมก็ฟูเลยนะมันเป็นโดรนอ่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นข้อที่แบบไม่สามารถให้เด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะ
อืม
กลัวสิ่งแบบนี้ได้จะมีแต่คนยุคแบบ Gen X Gen Y นะที่จะกลัวแบบกระสือ
อยู่พวก เราเนาะ อืม เพราะแบบโดนปลูกฝังมานี่อยู่ต่างจังหวัดอะพูดถึงกระสือกระหังกันหมดน่ากลัวมากอีกอย่างปอบ
ใช่ไหม ปอบนี่มีลักษณะยังไง
เล็บยาวไหมแล้วจกไส้จกพุง
ปอบเล็บยาว
รู้แค่นั้นเลย
ในละครคือเวลาจะหนีปอบต้องลงโอ่ง
อืมแล้วปอบหาไม่เจอ
แล้วในโอ่งก็คือลงไปได้10 คน
<laughs> ใช่
นั่นก็คือแบบเป็นภาพเขาเรียกว่าภาพติดตาภาพจำของเด็กๆรุ่นเราๆแล้วกันเนาะปอบเนี่ยเป็นตำนานมีในหลายประเทศนะเคยไปอ่านเจอมามีทั้งปอบแบบว่า
ก็คือโซนบ้านเราว่า Southeast Asia
คำว่าปอบเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะกินไส้กินเด็ก
กินกินเด็กกินไส้
ไหม ปอบมีลักษณะยังไง
กินไก่กินสัตว์ต่างๆเหมือนคนเลยปะแบบว่า
ลักษณะเหมือนคนทุกอย่างแต่ชอบกินของสด
เหมือนคนทุกอย่าง อืม
เขาอาจจะเป็นคนอีสานเปล่า
เปิดพิสดาร
มันมีข่าวที่จังหวัดเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
เณรกินไก่สดแล้วเขาก็บอกว่าเณรคนนี้ปอบเข้าคือมันมีหลายอย่างที่มันเป็นอาการป่วยทางจิตหรือเปล่าเพราะความที่สิ่งที่เราไม่รู้อ่ะเราชอบโทษสิ่งที่เราไม่รู้ไงว่าเป็นเรื่องของเหนือธรรมชาติ
อ่าฮะเอาผีมา
เอาผีมาละกันโทษมันง่ายดีแล้วก็เปรตลักษณะเป็นยังไงครับ
เปรตอ่ะ ตัวสูงยาวแขนรีบปากจูอ่า
มือใหญ่มือเท่าใบลาน
เท่าใบลานใบลาน
งั้นถ้าเปรตลงแข่งโอลิมปิก
ชนะ
ว่ายน้ำมือเท่าใบลาน
โอ้โหวิ่ง วายตัวเพรียวด้วยนะ
ทำไมเปรตต้องปากจู
พ่อด่าพ่อด่าแม่ปะใช่ปะ
แต่ถ้าเราชมพ่อชมแม่ปากจะใหญ่ไหม
ใหญ่แล้วก็ไม่เป็นเปรต
โอเคแล้วถ้ามือใหญ่เปรตเอาไว้ทำอะไร
ไม่รู้เลย
ทำไมเปรตถึงมือใหญ่
ตีพ่อตีแม่ เกี่ยวปะ
ก็เลยมือบวมอย่างเงี้ยเหรอ
มือบวม
คือ
ปากอ้าวแล้วทำไมเราด่าพ่อด่าแม่ปากจู๋ทำไมตีพ่อตีแม่มือไม่เล็กอะ
เออทำไมตีพ่อตีแม่มือไม่เล็กเท่ารูเข็มบ้างอะ คืออะไรคือความ balance ผมว่ามันเป็นเรื่องของจินตนาการ
อืม
ทำให้คนกลัวในการทำบาปกลัวในการทำไปตีพ่อตีแม่มันไม่ดีนะด่าพ่อด่าแม่มันไม่ดีนะเป็นการสร้างแบบจินตนาการเรื่องความกลัวขึ้นมาให้เด็กไม่ทำสิ่งเหล่านั้น
อ่าฮะ คำสอน ก็คือเอาความกลัวเข้ามาครอบงำ
อืม อืม
เป็นการสั่งสอนในช่วงสมัยนู้นอ่า
อืม อืม มีคนบอกว่าผีต่างประเทศ
อืม
มันจะไม่หลอกคนประเทศอื่น
เราจะเข้าใจที่มันหลอกไหม
สมมติว่าถ้ามันมาแล้วมันพูดภาษาจีนใส่เราอะเราก็แบบฮะ
ไม่รู้
what <laughs> อะไรนะ
เออ ผีไอผีกองกอยที่มันกระโดด
อ่า ผีกองกอยที่ต้องมียันแปะอย่างเงี้ย
อ่า
เอางี้เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยสมมุติว่าถ้าผีมีจริงนะครับถ้าไปเที่ยวต่างประเทศแล้วผีเป็นชนชาตินั้นปลายทางประเทศที่เราไป
อืม อืม อืม
ตอนเขาหลอกเราเขาจะพูดภาษาอะไรและอีกอย่างหนึ่งคำถามถ้าจะต้องสวดมนต์เราต้องสวดภาษาเขาหรือภาษาเราศาสนาเขาหรือศาสนาเรา
เออยากยากไปอีกเราสวดพุทธนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
เออ แล้ว ก็เขาไม่เข้าใจอ่ะ
เขาก็ไม่ไป
แล้วคือยังไงอ่ะ
ก็อยู่กับผี
เราต้องถามก่อนไหม
คุณชาติอะไรอย่างเงี้ย
คือสมมติว่าเราเป็นพุทธอย่างเงี้ยแล้วผีเป็น
คริส
ยุโรปเป็นคริสต์
เป็นคริส
ผีที่เป็นคริสต์ก็ต้องเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่าตัวเองเป็นคริสต์
อืม
แล้วคริสต์ถ้าเชื่อจริงๆคุณก็ต้องเคารพไม้กางเขน
อืม
ดังนั้นถ้าเราห้อยหลวงปู่มั่น หรือห้อยหลวงปู่อะไรไปก็แล้วแต่เขาก็อาจจะเอ๊ะ
อืม เอ๊ะแล้วก็หลอกเราเหมือนเดิม
ห้อยอะไรก็หลอกเราเหมือนเดิม ก็เลยอยากรู้ว่าสิ่งลี้ลับเนี่ยมี boundaries หรือ
บา
<laughs> มีเส้นแบ่งขอบเขตลัติจูดลองติจูดไหม
หรือผีพูดได้ทุกภาษา
พอตายไปมีความสามารถพิเศษ
อืม ใช่ไม่มีขอบเขตทางด้านภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นไงครับวันนี้เราได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องผีผ่านวิทยาศาสตร์
อืม
กันคร่าวๆ หวังว่า
น่าสนใจนะน่าสนใจ
น่าสนใจนะ คือถ้าแบบเรามีคนใกล้ตัวนะครับที่มีอาการลักษณะประมาณนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าเขา ป่วยหรือเปล่ายังไงก็พาไปพบแพทย์นะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุด
<laughs> ช่วยอะไรไม่ได้ครับหมอผีอาจจะช่วยไม่ได้คราวนี้ต้องไปหาหมอจริงๆละ
ผีโดเรมอนก็ช่วยไม่ได้
<laughs>
โดเรมอนจะช่วยยังไงย่อส่วนเหรอ
เฮ้ยโนบิตะไม่รู้เหมือนกัน
เออขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับอะไรนะครับสปอนเซอร์อะไรนะครับ
ขอบคุณครับ BC House Real Estate ครับ
ใช้ BC House ผีไม่เข้า
ผีไม่เข้า <laughs> บ้านสำเร็จรูป
กันปอบ
กันผีกันแมลง
กันกระสือ
กันทุกอย่าง
กันจนได้ไหม
ไม่น่า
โอเคครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับชอบเนื้อหาที่เราหยิบมาคุยกันในวันนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงเนี้ยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคอนเทนต์หรือว่าพลาดคลิปของเราที่จะออกมาคุยเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าลืมเราจะพยายามออนคลิปในทุกๆวันพุธนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย